สวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงกัน
ตรงนี้ก็คือที่ รถเมล์เขาวิ่งมาจอดนะครับเป็นป้ายรถประจำทาง ตรงนี้ที่ วิ่งมาหัวลำโพงนะครับรถเมล์ก็จะมาจอดตรงนี้นะ ด้านซ้ายก็จะเป็นรถไฟนะครับ ปรับอากาศชั้น2ตรงนี้จะเป็นทางเข้าลานจอดรถนะครับจอดทั้งมอไซค์แล้วก็รถ ใหญ่นะครับตรงนี้ แท็กซี่นี่เยอะเลยนะ รับส่งผู้โดยสารได้2ช่องจราจรนะตรงนี้สำหรับแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศข้างในจะคึกคักหรือเปล่านะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง ตรงนี้เป็นจุดขึ้นลงแท็กซี่นะครับ เดินมาตรงนี้เราเลี้ยวขวาเราก็จะลงไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะตรงนี้ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกัน สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับนี่ ก็จะสแกน นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นที่จำหน่ายตั๋ว คนก็จะเบาบางนะครับ นี่คือบริเวณที่นั่งรอนะครับ ของผู้โดยสารแล้วก็ที่จำหน่ายตั๋ว แล้วก็มีศูนย์อาหารอยู่ด้านขวานะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผู้ที่มารอขึ้นรถไฟนะครับ ก็มีกันอยู่เบาบางนะครับวันนี้ก็เป็นวัน นี้เป็นวันพฤหัสนะ
รับแก้วของท่านที่เดินทางมา
วันธรรมดานะครับนี่
ที่ 84 กลับตรัง
ตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะครับ
ชาลาที่ 4 ขณะนี้ขบวนรถด่วนที่ 84 กลับตรังกำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 4 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ชานชาลานะครับ ที่รถไฟเข้ามาจอด อันนี้คือบรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพง วันนี้ก็พามาเดินดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์อาหารด้านขวานี่เขาปิดนะ ก็มีชั้น2ก็มีเปิดบ้างเป็นบางร้านนะครับ ส่วน ด้านซ้ายก็จะมีร้านจำหน่ายขนมโดนัทอะไรพวกนี้ ตรงนี้จะเป็นทางเดินเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับเป็นทางออกจาก ที่นั่งรอนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น ทางออกด้วยนะครับแล้วก็เป็นชานชาลา ชานชาลาที่3นะก็เริ่มจาก ฝั่งทางขวานะครับ เป็นชานชาลาที่3สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ ตรงนี้คือชานชาลาที่จอดรถไฟนะครับตรงนี้ ชานชาลาที่3ก็มีรถไฟจอดอยู่นะ บรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับพี่น้องที่ถามมา วันนี้ก็พามาเดินดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ รถไฟขบวนนี้นี่ยาวเลยนะ ชานชาลาที่3กับที่4นะครับตรงนี้ ชานชาลาที่6นะครับก็เป็นสายกบินทร์บุรีนะครับ ออกเวลาบ่าย 3นะ นี่คือชานชาลาที่6นะครับ แล้วก็มีชานชาลา ที่5นะครับรถกำลังเข้ามา อันนี้เป็นขบวนนี้จะเป็นรับส่งสินค้า วัสดุด่วนนะครับนี่ เป็นตู้ที่ใส่สินค้านะครับ เท่าที่ผมเดินดูนี่ก็มีรถไฟหลายขบวนอยู่นะที่เขาเข้ามาในชานชาลานะครับ กรุงเทพนครสวรรค์นะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ย ตรงนี้นะครับ ชานชาลาที่5นะ กรุงเทพนครสวรรค์นะครับ ชานชาลาที่8นี่จะเป็นขบวน รับส่งสินค้าห่อวัสดุด่วนนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในชานชาลา สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ วันนี้พามาเดินดูกัน ผู้โดยสารนี่ก็เหลือน้อยนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เป็นวันธรรมดานะครับวันนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวจะพาออกไปดูด้านนอกกันนะครับ ด้านหน้าของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ วันนี้ พามาเดินดูนะครับ ผมถามเจ้าหน้าที่เขาดูเขาบอกว่า ยังไม่มีกำหนดนะครับก็ยังเปิดไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าจะเปิดไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าจะปิดเมื่อไหร่นะครับ เขาบอกว่า ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพง นิชานชลาที่10นะครับ เชียงใหม่นะครับนี่ ออกเวลาบ่าย 3:45เป็นสายเหนือนะครับไปเชียงใหม่ ส่วนชานชาลาที่11นี่ไปหนองประดุก ตรงนี้ก็จะไปหนองประดุกนะ รถไฟธรรมดานะครับ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถไฟที่247กรุงเทพปลายทางกบินทร์บุรีเพื่อกำหนดทางทางหน้าในชานชาลาที่ 5กำลังไหลเข้าเทียบขบวนในชานชาลาที่ 6 เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยออกให้พ้นเส้นขาวของชานชาลาที่ 6 ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับไปสถานีรถไฟใต้ดิน สถานีหัวลำโพงนะ แล้วก็ออกมาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้นะครับ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเดินตรงมาทางนี้นะครับ ทางนู้นนะครับฝั่งทางด้านขวานะครับคลองผดุงกรุงเกษมเขากำลัง ปรับภูมิทัศน์นะครับ ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ให้เป็น สวนวิ่งออกกำลังกายนะครับที่ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะ นี่ครับตอนนี้ก็เดินมาด้านหน้าแล้วนะ ด้านหน้าของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ถ้าเราตรงไปตรงนี้จะไปขึ้นทางด่วนนะครับออกซ้ายไปก็ไปขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วนไปทางแจ้งวัฒนะหรือว่าไป ดินแดงนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ พามาเดินดูนะครับวันนี้ก็บรรยากาศก็ ยัง มีผู้คนมาใช้บริการกันอยู่นะครับถึงจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ